อย่างต่อเนื่อง จัดการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นได้ทุกเวลาทุกสถานที่ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรม สัปดาห์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขึ้น เนื่องในวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ถึง เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเทิดพระเกียรติและสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามงกุฎวิทยมหาราช พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย สอง เพื่อให้นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมและมีเจตคติที่ดีต่อวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาม เพื่อให้นักเรียนเห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีต่อการดำรงชีวิต การศึกษา สังคม เศรษฐกิจ และประเทศชาติ สี่ เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนได้มี ความร่วมมือและแสดงออก ความรู้ และความสามารถตามความถนัดและตามความสนใจ กิจกรรมที่จัดขึ้น จัดกิจกรรมการประกวดการแข่งขันในระดับชั้นม.ต้นและม.ปลาย ดังรายการต่อไปนี้ หนึ่ง การประกวด Fancy Dance Season ห้า สอง กีฬา อิเล็กทรอนิกส์ อาร์ โอ วี สาม สนุกคิด with Coding สี่ การแข่งขันตอบปัญหาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และ ห้า การแข่งขันวาดภาพตามจินตนาการ ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากคณะครูบุคลากร ในโรงเรียนและนักเรียนเป็นอย่างดี จึงขอขอบคุณมาณที่นี้เป็นอย่างสูง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้เปิดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้โอวาทนักเรียนและกล่าวขอบคุณผู้มีส่วนร่วมในการดำเนินการกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านรองผู้อำนวยการ ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการ และหัวหน้ากลุ่มสาระวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีคณะครูทุกท่านครับ วันนี้ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสเป็นประธาน ในการเปิดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ของโรงเรียนบ้านไร่วิทยา จากการกล่าวรายงานเมื่อสักครู่นี้ รู้สึกดีใจที่กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้ความสนใจและเห็นความสำคัญของการส่งเสริมให้นักเรียนมีเจตคติเจตคติที่ดีต่อวิทยาศาสตร์และและเทคโนโลยี เห็นความสำคัญของการค้นคว้าหาความรู้โดยใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รู้จักนำความรู้ไปใช้ในการเรียนการดำรงชีวิต เพื่อส่งผลให้ประสบความสำเร็จในการเรียน และการศึกษาในอนาคตต่อไปภายภาคหน้า ซึ่งจะเห็นได้ว่าปัจจุบัน การพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีความสำคัญในชีวิตประจำวัน เกี่ยวกับในด้านการศึกษา และการก้าวสู่สายอาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมัลติมีเดียต่อไปในอนาคต อีกทั้งยังเป็นการผลักดันให้วงการศึกษาเกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมัลติมีเดียในประเทศไทยก้าวหน้าทัดเทียมกับต่างประเทศ ดังนั้นจึงมีการจัดกิจกรรมในวันนี้ขึ้น ในการจัดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ครั้งนี้ได้เห็นความสำคัญและความตั้งใจของคณะครู ผู้จัดงานและหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนคงได้รับความรู้เพื่อนำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งถือเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดสัปดาห์วิทยาศาสตร์ในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วข้าพเจ้าขอเปิดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนื่องในวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้
ครับขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการอนุกูลกลามเมธากุลนะครับ ประธานในพิธีครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านประธานไปที่บริเวณลูกโลกนะครับ เดี๋ยวทำการเปิดนะครับ กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนื่องในวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เดี๋ยวผมจะให้สัญญาณท่านประธานในพิธีนะครับ เมื่อนับถอยหลังนะครับ ให้ท่านผู้อำนวยการนะครับได้แตะไปที่ลูกโลกนะครับ แตะไปที่ลูกโลกแล้วก็เป็นอันเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับถอยหลังกันนะครับนักเรียน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับพิธีเปิดนะครับงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนื่องในวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ได้เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันเลยนะครับ ด้านหน้าได้ครับเห็นเห็นฉากอยู่ครับอ่าเดี๋ยวถ่ายภาพนะครับสำหรับคอนเซ็ปต์ปีนี้นะครับ World World นะครับปีนี้อ่าเดี๋ยวมาถ่ายด้านหลังนะครับปีนี้กิจกรรมนะครับคอนเซปต์ของอ่าถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทุกๆปีนะครับปีนี้กิจกรรมของเราจัดขึ้นเป็นปีที่ห้าแล้วนะครับสำหรับ Fancy Dance นะครับซึ่งนักเรียนก็ให้การตอบรับอย่างดีมากนะครับปีนี้มีนักเรียนเข้าร่วมการสมัครแข่งขันนะครับเกือบสิบกว่าทีมนะครับจนเราคัดเลือกออกมาเหลือระดับชั้นละสี่ทีมนะครับเพื่อชิงชนะเลิศในวันนี้ครับ World นะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ สุดยอดมากๆนะครับขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการอนุกูลกลันเมธากุลผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไร่วิทยาเป็นอย่างสูงนะครับ ที่วันนี้ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับ